วัดคาเฟ่ เจ้าตำรับแฟรนไชส์กาแฟถุงกระดาษ กับบรรยากาศการเปิดสาขาใหม่ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ภาคกลางจังหวัดปทุมธานีค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับวัดคาเฟ่สาขาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก พิกัดตลาดนาทองเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในส่วนของทำเลสาขานี้ก็อยู่ในตลาดนะคะ ทำให้มีกลุ่มลูกค้าค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เช่น กลุ่มคนที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอย รวมถึงพ่อค้าแม่ค้า และกลุ่มคนทำงานต่างๆอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนบรรยากาศไปชมการเรียนการสอนกันบ้างค่ะว่าในหนึ่งวันนั้นจะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
คนเร็วๆแบบนี้ค่ะแค่แบบพอเบามือเราก็ ไม่ต้องกลัวว่าจะหกเพราะว่า
ช้อนนี้เป็นเมนูนม
ค่ะสาม
ทุกนมยกเว้นนมชมพูนะครึ่งช้อน
ใช่สามช้อน
อ่า สามช้อนนี่คือเมนูที่ไม่มีนม
ใช่
ทุกนม
ใช่ค่ะ
ไอ้ทุกเมนูที่ไม่มีนมทุกเมนูที่ไม่มีนม
ทุกเมนู <laughs> อ่านะคะ ก็คือสามช้อนเลย
เออสามช้อน
อันนี้จะเป็นสูตรถุง แต่วันเนี้ยคือว่าเราไม่ได้ทำทุกวันเพิ่งจะเริ่มทำมันก็จะ
ใช่ใช่เป็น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 ไปได้สูงมาก
งงๆหน่อย เราไม่ได้ชินมือ แต่พอเราใช่อยู่ด้วยกันกับมันทุกวันเดี๋ยวเราก็
เราต้องให้คล่องก่อน ก็เหมือนวันนี้แรกๆก็งงแต่ก็เริ่มเริ่มแบบทุกวันนี้แบบชินมากเลย
น้ำตาลละลายก็ใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ
คือเอาแก้วไหนดีวะ
แก้วใหญ่
เนี่ยนี่เนี่ย
บ๊วยค่ะ
ไว้ยังไง
บ๊วยก็เป็นสูตรที่ไม่มีนมบ๊วยจะไม่มีนม
ไม่มีนม
เห็นไหมคะว่าในการเรียนการสอนของเราจะสอนตั้งแต่เทคนิคการชง รวมถึงเทคนิคการขายจริงกันไปเลยค่ะ และในตอนนี้ทุกๆท่านคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมลูกค้าถึงได้ตัดสินใจเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์วัดคาเฟ่ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้พี่ช่วยแนะนำตัวกันสักนิดนึงค่ะ
ค่ะชื่อมุ้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่มุ้ยคะเดิมเห็นพี่เป็นอ่าเปิดเป็นร้านไอศกรีมอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงได้ตัดสินใจอะค่ะที่จะลงชุดแฟรนไชส์วัดคาเฟ่เพิ่มอะค่ะ
อยากเพิ่มยอดขายให้กับทางร้านนะคะ
อืมค่ะ
ก็เลยสนใจค่ะ
ค่ะแล้วรู้จักแฟรนไชส์วัดคาเฟ่เราจากช่องทางไหนคะ
ก็คืออ่า เฟซบุ๊กคือสนใจจะหาแฟรนไชส์สักแบรนด์หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วด้วยความว่าเห็นทางช่องทางนั้นว่าอ่าเห็นแล้วสนใจก็เลยลองไปทานที่
ค่ะ
สาขาหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ถูกใจรสชาติอ่าว่าโอเคนะแล้วก็ครบ
อืม
เครื่องในสิ่งที่ตรงตรงสเปคที่ต้องการแล้วลูกค้าชอบถาม
อ๋อค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ
อ๋อ แล้ววันเนี้ยค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็โอเคนะดีอยู่ดีค่ะ
อืม ค่ะ
ดี
แล้วพี่มุ้ยได้ลองชิมของเราหรือยังวันเนี้ย ฟิชงชิมฝีมือตัวเองบ้างหรือยัง
เรียวันนี้ วันนี้ เรียบร้อยแล้วค่ะไปจนจุกท้องไปหมดแล้วหลายแก้วเลยประมาณสักห้าหกอย่างได้
อืม
โอเคทุกเมนู
ค่ะ โอเค ทุกเมนูเลยใช่ไหม่คะ
ใช
ค่ะ เดี๋ยวพี่มุ้ยช่วยฝากร้านดีกว่าค่ะว่าร้านของพี่มุ้ยอยู่ตรงไหน
อ๋อได้ค่ะอยู่แมคโครนาทองเจริญนะคะ
ตลาดนาทองเจริญ
ใช่ค่ะ
นะคะก็ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีโอกาสได้ผ่านมานะคะ
แมคโครนาทองเจริญ
ก็แวะเข้ามาชิมกันได้
ก็ ค่ะ
นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่มุ้ยมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่ได้ชมคลิปนี้กันแล้ว ท่านไหนที่กำลังตัดสินใจอยากจะเปิดร้านกาแฟ อยากลงทุนซื้อแฟรนไชส์สามารถติดต่อสอบถาม หรือปรึกษาข้อมูลต่างๆได้เลยนะคะ ทางเรายินดีที่จะให้คำแนะนำกับทุกๆท่านเลยค่ะ
ชาเขียวสีแดงกาแฟสีแดง เปลี่ยนอันนี้ก็สลับอ่าเห็นไหมไม่หกเลย
โอ้ย สีมือมาก
ราดนมหอมราดหอมหอมหอมอ่ะอ่าอะไร ปิดฝาปิดฝาฝานี้แล้วกัน
และสุดท้ายนี้ทางเราก็ต้องขอฝากร้านวัดคาเฟ่สาขาที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก พิกัดตลาดนาทองเจริญ ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีไว้ด้วยนะคะ